คำถามต่อไปที่ว่า ใครๆก็ไปถึงนิพพานได้จริงหรือ วงเล็บ ขอเปลี่ยนเป็นเข้าถึงนิพพาน คำตอบคือ ในข้อปฏิบัติทางพุทธศาสนานั้น คือจะสอนให้รู้ก่อนว่าทุกข์คืออะไร เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์คืออะไร สิ่งใดเกิดมาได้ สิ่งนั้นก็ย่อมดับไปได้ และจะปฏิบัติตนอย่างไรจึงดับทุกข์ได้ พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์นั้นมาจากตัณหาในใจ ทำให้เกิดความโลภ ความโกรธ ความหลง ความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา การจะดับทุกข์นั้นก็จะต้องละสิ่งที่เรียกว่ากิเลสต่างๆนี้ด้วยตนเอง คือต้องช่วยตนเอง ไม่อาจร้องขออ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆให้มาช่วยได้ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ ตัวเรานี่แหละที่มีศักยภาพเพียงพอ ที่จะทำได้เองโดยไม่ต้องพึ่งใคร โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นผู้ชี้ทาง แม้จะมีคำกล่าวที่ว่า ขอเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ก็ไม่ได้หมายความว่าพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จะมาช่วยใครได้ การเป็นที่พึ่งในที่นี้หมายถึงว่า เราจะต้องปฏิบัติตนตามอย่างพระพุทธเจ้า ตามธรรมะที่พระองค์นำมาสอน ตามอย่างที่พระอริยสงฆ์ที่ได้ทำให้เห็นแล้ว การที่เราทำแต่เพียงกราบไหว้บูชา สวดมนต์เป็นนกแก้วนกขุนทองโดยไม่รู้ความหมาย จึงไม่ใช่การปฏิบัติธรรม และไม่อาจทำให้ใครพ้นทุกข์ได้ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความมุ่งหมายของพระพุทธเจ้าเลย ธรรมะอันเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น ไม่ได้ตั้งอยู่ในความงมงายและความเชื่อความศรัทธาต่อพระพุทธองค์ แต่เป็นความเชื่อความศรัทธาที่ประกอบด้วยเหตุผล หลักธรรมที่สอนให้เชื่อด้วยปัญญาของตนเองนั้น ตรงกับหลักโยนิโสมนสิการ ซึ่งเป็นหลักวิธีคิด เป็นการพิจารณาเพื่อเข้าถึงความสัมพันธ์แห่งเหตุปัจจัย ปฏิจจสมุปบาท ธรรมะคือกฎของธรรมชาติ โดยสรุปตรงที่ สิ่งทั้งปวงเป็นอนัตตา ฉะนั้นการได้รับผลจากการปฏิบัติเป็นความพ้นทุกข์ทางใจ จึงมาจากการเข้าใจในสิ่งสมมุติแล้ววางลงไม่ยึดถือ สุดท้ายท้ายสุดนี้อาตมาขอฝากพุทธพจน์หนึ่ง ที่พระองค์ทรงตรัสแก่เหล่าภิกษุณเชตวันว่า ภิกษุทั้งหลาย ในกาลก่อนก็ตาม ในบัดนี้ก็ตาม เราบัญญัติสอนแต่เรื่องความทุกข์ และความดับสนิทไม่เหลือของความทุกข์เท่านั้น อลัคคัตทูปมสูตร คืออยากจะบอกว่าการปฏิบัติอะไรที่ไม่ได้เป็นไปเพื่อความดับทุกข์ นั่นไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า พุทธบริษัททั้งหลายไม่ควรไปศึกษาและปฏิบัติเพื่อจะไปมีสภาวะใดๆ ไม่ใช่เพื่อให้ได้เป็นเทวดาเป็นพรหม หรือเพื่อให้ได้ฤทธิ์ได้ฌานอะไรทำนองนี้ นั่นเป็นเรื่องไร้สาระ ที่ถูกคือเราควรศึกษาและปฏิบัติเพื่อที่จะดับทุกข์ จึงจะถูกตรงตามพุทธประสงค์ จุดมุ่งหมายของพระพุทธศาสนาอยู่ที่การดับทุกข์ และการจะดับทุกข์ได้เราก็ต้องเห็นทุกข์ คือต้องรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นทุกข์ รู้ว่าอะไรเป็นตัวทุกข์ เพราะถ้ายังไม่รู้จักไฟแล้วจะไปดับไฟ นั่นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ พระองค์ตรัสว่าเมื่อมีความเห็นถูกก็เหมือนได้ขึ้นมรรคยานแล้ว มรรคยานหมายถึงพาหนะที่จะพาไปถึงที่หมายเอง โดยมีความเห็นถูกเป็นสารถี ฉะนั้นอย่างแรกคือจะต้องมีความเห็นถูกก่อน จึงจะขึ้นพาหนะได้ แล้วมันจะพาไปเอง โดยมีความเห็นถูกนั่นแหละเป็นคนขับ วงเล็บ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด โดยเฉพาะความเห็นถูกที่รู้ว่า กูไม่มี คือต้องรู้ก่อนว่า ไม่มีตัวกูของกู นี่คือความรู้ นี่คือความเห็นถูก ขั้นต่อไปก็ล้างความเห็นผิด คือเมื่อมีตัวกูขึ้นมาเมื่อไหร่ ก็สร้างความเห็นถูกขึ้นมา ว่ามันไม่มีตัวกูที่ไหน ฝึกล้างความเห็นผิดทุกครั้งที่มันเกิดขึ้นมา ทำบ่อยจนชินก็จะล้างความเห็นผิดได้ พุทธพจน์ที่ว่า ยถาภุพพุนกัง ปัสเสยถา ปัสเส มรีจิกัง เอวัง โลกัง อเวกขันตัง มัจจุราชา นะปัสสติ ผู้ที่มองเห็นโลกว่าไม่จีรัง และหาสาระอะไรไม่ได้ คนเช่นนี้พยามารย่อมตามหาไม่พบ วงเล็บ พยามารก็คือความทุกข์ กล่าวคือ ก่อนเรามีทุกข์มันยังไม่มีอะไร ต่อเมื่อมันมีอะไรขึ้นมาเราถึงมีทุกข์ ฉะนั้นถ้าไปจริงจังมั่นหมายในสิ่งใดแล้วไม่ทุกข์เป็นไม่มี ดังนั้นจึงควรมองโลกให้เป็นของว่าง มองทุกสิ่งเป็นของว่าง ตัวเราเองก็เป็นของว่าง โลกไม่มีเราไม่มี เมื่อมองได้อย่างนี้แล้วทุกข์จะมีมาจากที่ไหน เอกภพนี้มีแต่สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย เป็นเพียงกิริยาหรือกระแสของธรรมชาติที่ดำเนินไป ซึ่งมันเป็นของชั่วคราว เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เมื่อประธานคือคนหรือสัตว์ไม่ได้มีอยู่จริง เป็นแต่เพียงสมมุติ กรรมก็เป็นอันตกไป แม้ทุกข์ก็ไม่ใช่กรรม เป็นแค่กระแสหรือกิริยาที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ เพราะสัจธรรมนั้นไม่มีใครเป็นผู้ทุกข์อยู่แล้ว แต่เพราะมีตัวกูเข้าไปมีส่วนร่วมกับทุกเรื่อง ที่มันเสื่อมไปเป็นธรรมดาและไม่ได้เป็นของใครด้วย มันจึงกลายเป็นทุกข์เพราะเหตุว่าไปรับรู้ในทุกข์นั่นเอง เจริญพร จิรสุโภ ภิกขุ วัดปากน้ำพิบูลสงคราม จังหวัดนนทบุรี